อย่าดีใจมากนักนะครับ ถ้าเกิดวันเกิดคุณมาถึงแล้ว และหลายครั้งครับ เวลาที่วันเกิดมาถึงแล้วเนี่ย เรามักดีใจใช่ไหมครับว่าเฮ้ยวันนี้วันเกิดฉันวันนี้วันเกิดฉันวันนี้คือวันพิเศษอะไรบางอย่าง แต่กลับกันครับ อย่ามัวแต่มีความสุขกับวันเกิดอย่างเดียว ผมอยากจะให้ทุกคนลองคิดดูนะครับว่า แท้จริงแล้วเนี่ยวันเกิดที่เรามานั่งนับกันทุกปี ทุกปี ทุกปีว่าอายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยมันอาจจะแฝงมาด้วยสัญญาณอะไรบางอย่างของชีวิตก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าวันเกิดปีนี้คุณอายุ สามสิบ แล้วเนี่ยแล้วเป้าหมายที่คุณอยากทำความฝันที่คุณอยากทำมันยังไม่ประสบความสำเร็จเลยเนี่ยเมื่อวันเกิดมันมาถึงแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณของชีวิตที่มาเตือนคุณก็ได้นะครับว่าเฮ้ยมึงใช้เวลาชีวิตไป สามสิบ ปีแล้วนะเว้ยไม่รู้ว่าจะเหลืออีกกี่ปี ควรที่จะต้องทำเป้าหมายให้เสร็จได้แล้วหรือเปล่า แท้จริงแล้วเนี่ยวันเกิดที่เรามานั่งนับกันทุกปีทุกปีทุกปีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การนับเพื่อฉลอง แต่มันอาจจะเป็นการนับเพื่อตอกย้ำอะไรบางอย่างกับชีวิตหรือเปล่า ทุกๆวันเกิดที่มาถึง แสดงว่าเรากำลังแก่ขึ้นอีกหนึ่งปี สิ่งนี้คืออะไรครับ เมื่อวันเกิดมาถึงวันตายเรายิ่งใกล้ขึ้น เพราะฉะนั้นครับเมื่อวันเกิดมาถึงแล้วฉลองได้ happy ได้มีความสุขได้ แต่อย่าลืมกลับมานั่งทบทวน กลับมานั่งไตร่ตรองกับตัวเองดูนะครับว่า ปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว เราใช้เวลาชีวิตมากไปขนาดไหนแล้ว เราจะเหลือเวลาอีกกี่ปีที่จะอยู่บนโลกใบนี้ แล้วเราทำเป้าหมายที่เราอยากทำเราทำความฝันที่เราอยากทำสำเร็จแล้วหรือยังมันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราต้องเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างก่อนที่เวลาบนโลกใบนี้เราจะหมดไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผม Folk Thanasit